สิ่งที่จะบอกกับน้องๆอยู่เสมอก็คือให้นึกถึงใจเขาใจเราค่ะทำให้ลูกค้ามีความสุขมากที่สุด รวดเร็วมากที่สุด หากต้องการความช่วยเหลืออะไรที่มันเร่งด่วน สามารถมาแจ้งได้เลยค่ะ
สยามคูโบต้า ลีสซิ่งสวัสดีค่ะนฤมลรับสายยินดีให้บริการค่ะ ค่ะเรียนสายคุณสมชายเพชรรอดนะคะ
บ้านไฟไหม้รถไถก็ถูกไฟไหม้ด้วย
มีใครได้รับบาดเจ็บไหมคะ
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย เพราะว่าไม่ได้อยู่ ถ้าอยู่ก็คงจะเป็น ก็ว่าจะไม่มีเงินผ่อนเขาให้เขาผ่อนไปหน่อย รู้สึกจะไม่ได้ผ่อนนะแต่ค้างเขางวดหรือสองงวดแล้วมึงใช้หมด มีรถมีเครื่องสูบน้ำมีอะไรไหม้หลายอย่าง เครื่องมืออะไรไหม้หมดเลย ไม่มีอะไรเหลือเลย
หลังจากที่ได้รับสายจากทางคุณสมชายค่ะ ทางบริษัทนะคะ มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็อยากจะเข้าไปเยียวยาไปช่วยเหลือคุณสมชายให้ได้มากที่สุดค่ะ ทางเรานะคะ ได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ประเมินสินเชื่อ ให้เข้าไปช่วยเหลือลูกค้าเพื่อที่จะเข้าไปมอบของ
หลังจากที่ได้รู้ว่าลูกค้าของบริษัทสยามคูโบต้า ลีสซิ่งเนี่ยประสบเหตุไฟไหม้ เราก็รู้สึกเลยว่าลูกค้าของเราจะอยู่ยังไง มีอะไรที่เขาต้องการความช่วยเหลือที่ทางบริษัทเราจะสามารถช่วยได้บ้าง
ค่ะหลังจากที่ทางบริษัทได้เข้าไปเยี่ยมลูกค้าแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันทางคุณสมชายได้ติดต่อกลับเข้ามาหาเราค่ะ และโทรมาขอบคุณที่ทางเราไม่เคยลืมลูกค้า เราก็เข้าไปช่วยเหลือเขาได้อย่างทันท่วงทีค่ะ แค่นี้ค่ะทางเราก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ